วัสดีค่ะพี่น้อง ทักทายกันอยู่หน้าเลยค่ะ อันนี้พี่น้องว่ายังหัวกอกเลยค่ะ หัวต้นกอกหัวหน่อย ต้นกอกหน่อยที่มันเกิดแล้วค่ะเข้าเจ้าขุดเอาหัวมันไปกินไหมคะพี่น้อง นี่คุณยายคุณยายเห็นต้นมันคุณยายก็เลยดึงขึ้นเบิ่งนะคะ มันเป็นหัวแล้ว เป็นหัวแล้ววันนี้คุณยายมาขุดมันเขากำนะคะพี่น้องมาล่าไปเนาะค่ะเนาะเพราะว่าถึงฤดูการขุดหัวเพิ่นออกแล้วเนาะค่ะถ้าเอาเฮาก็จะปลูกไว้ไหมขุดเอาหัวเก่าเพิ่นไปกินหัวหัวที่ปลูกไว้ปีนี้เนาะค่ะเนาะถ้าเฮาบ่ขุดออกมันก็จะเป็นหัวเก่าโดยที่กินบ่ได้เนาะค่ะพี่น้องก็เลยเสียดายเนาะค่ะก็เลยสิมาขุดไปกินขุดไปกินแล้วก็สิปลูกไว้ใหม่เนาะค่ะขุดลองเบิ่งว่ามันจะได้หัวน้อยหัวใหญ่ส่ำใดพี่น้องเพิ่นกำลังเพิ่นกำลังปรุงเนาะค่ะเนาะเพิ่นกำลังเพิ่นกำลังสิแทงหนอขึ้นแล้วนี่ก็จะประมาณนี้นะคะแต่ว่ามันคือหัวบ่ใหญ่พี่น้องหัวบ่ใหญ่เนาะหัวออดปอดแอดแปดมันก็สร้างเพิ่นเนาะค่ะเฮาเอาเฮาเอาปลูกไว้ใหม่ค่ะปลูกไว้ใหม่เฮาก็จะซับเอาอ่ะส่วนกินได้เอาไปเนาะค่ะพี่น้องส่วนนี้เฮาก็ปลูกไว้ปลูกปลูกไว้อีกปลูกไว้อีกปีหน้าก็ได้กินเนาะค่ะพี่น้องนี่ต้นเพิ่นกำลังแท่งขึ้นมาสีส้มสีม่วงอ้อยห้อยเนี่ยค่ะพี่น้องสีม่วงงามบ่ค่ะพี่น้องอันนี้ต้นนี้เพิ่นก็จะมีหัวน้อยๆเนาะค่ะอันนี้เฮาบ่เอาเฮาเอาไว้จะปลูกทำพันธุ์ต่อไปหัวส่วนนี้ก็กินได้เลยค่ะพี่น้องเฮาก็สิเอาไปเฮ็ดของหวานกินเนาะค่ะเฮ็ดมันกะทิกินโอ้มันเป็นไสเหมือนล่ะคือบ่เห็นไปหาเบิ่งหม่องใหม่พี่น้องไปหาเบิ่งหม่องใหม่ได้หัวเดียวต้องไปหาเบิ่งอีกหม่องนึงเนาะค่ะตากระได้พี่น้องไปหาขุดมันตาก็เอาฟืนมาใส่หัวมันย่ายเหงามันย่ายไว้ต้องย้ายออกก่อนย้ายออกก่อนเนาะกันเนาะไปละบ่ย้ายขุดบ่ได้หัวใหญ่เด้อค่ะพี่น้องหัวใหญ่อยู่โอ้หัวใหญ่เด้อค่ะพี่น้องเห็นบ่นี่เอ้ยหัวมันใหญ่ เอิ้นว่ามันเขากำค่ะพี่น้องเห็นบ่ปลูกไว้ก็ได้กินเด้อค่ะ เอาแกะเบิ่งเห็นบ่นี่ เป็นหัวสีม่วงๆนะคะมันเขากำเป็นหัวม่วงๆ อยู่ไสแน่บูคุณตาเพิ่นหอบเฟืองโพะของยายเหมือนกันเนาะค่ะปลูกไว้หลายอยู่ แต่บ่รู้ว่าตาเพิ่นสิ หอบเฟืองโพะไว้หม้องใดแน่ เฮาก็จะมาสับเอา ส่วนนี้เพิ่นปลูกไว้คืนเนาะค่ะนี่ ส่วนต้นเพิ่นปลูกไว้คืน เนาะส่วนนี้ปลูกไว้คืนเนาะค่ะเนาะว่าจะกินปีหน้า ปลูกไว้ปีนี้ปีหน้าฤดูนี้เฮาก็มาขุดกินเนาะค่ะพี่น้อง เพราะว่าเฮาสิเอาหัว หัวนี่เพิ่นไปกินเนาะค่ะหัวหัวใหญ่ๆนี่ไปกิน <laughs> เดี๋ยวล่ะพี่น้องซื้อบ่ต้องไปซื้อเพิ่นกินเนาะค่ะปลูกไว้ก็ได้กิน นี่เห็นบ่เฮาสับออกเฮาก็นำส่วนนี้ไปปลูกไว้คืนเนาะค่ะพี่น้อง ส่วนนี้เฮาก็สิเอาเข้าบ้านไปเฮ็ดกินเฮ็ดของหวานกิน เป็นมันข้าวกำเด้อค่ะเด้อมันข้าวกำ สิออกสีม่วงๆแบบนี้แหละค่ะพี่น้อง ปลูกไว้คืนกันพี่น้องปลูกไว้คืนกันเนาะ ปลูกไว้ปลูกไว้แล้วปีหน้าก็ได้ขุดกินคือเก่าค่ะ บ่ฮู้ว่าข้างในนี่ อยู่ไสแน่บูตาเพิ่นเอาผมของยาย ได้แล้วค่ะพี่น้อง ได้แล้วหัวมันใหญ่เห็นบ่ หัวมันใหญ่ มันเขากำหัวใหญ่ๆ อันนี้จะเป็นหัวหน่อยเพิ่น <laughs> หัวหน่อยเพิ่น นี่ค่ะพี่น้องนี่ละได้มาแล้วได้มาแล้วเห็นบ่ ได้เห็นแล้วมันเขากำเลยค่ะเด้อมันเขากำ อันนี้ก็จะได้เฮ็ดของหวานได้หม้อหนึงนะคะเนาะ เขาก็ขุดไปกินเทื่อละหัวจังซี่ก็พอแล้วค่ะพี่น้องบ่ต้องขุดเทื่อหลายเนาะ อันนี้ก็เป็นหัวหน่อยเพิ่น เขาก็บ่ต้องขุดหลายเขาขุดพอได้ไปเฮ็ดกินแต่ละเวลา โอ้ยว่าแม่นสิบ่ได้เนาะค่ะพี่น้อง ค้นหาจนว่าตาเอาเฟืองไปโผล่ไว้ หาเบิ่งอีกก่อนเด้อค่ะพี่น้อง อยากจากโน่นเทียงหน้ามากเลาะเบิ่งทางนี้ก่อนเนาะค่ะพี่น้องว่ามันสิมีหัวบ่ ตาเพิ่นปูไว้ ว่ามันสิลงหัวบ่ โอ้ยบ่ทันลงหัวพี่น้อง เป็นต้นน้อยๆอยู่ก็สิแม่นหำเพิ่นเนาะค่ะนี่หำหำมันเนาะค่ะหำมัน บ้านเฮาเอิ้นหำมันเนาะค่ะเนาะ ใส่หัวเพิ่นอยู่ทางใดบัดนี้ เพิ่นคือบ่ลงหัวพี่น้อง คือแม่นหำเพิ่นโลนซื่อๆ ปลูกบ่เลิกบ่ได้กินเด้อค่ะเพราะว่าเขาบ่ลงหัวเนาะ ตาเราปลูกมันบ่ถือ เราบ่ฝังลงเลิก ย่าสิปลูกไว้ใหม่ก่อน ปลูกไว้ใหม่ก่อนเนาะค่ะพี่น้อง ถ้าเขาฝังตื่นมันจะบ่ เป็นหัวเลยค่ะ เน็บไว้ก่อน นี่ปลูกไว้สักหน่อย นี่มันดูฟังนั่น โอ้ <laughs> เออ ข้าม เดี๋ยวเราคนดูทางสิพี่น้อง เห็นบ่ค่ะนี่มันกำลังแตกขึ้นมาเนาะค่ะเนาะ เอามาปลูกไว้คู่สา แต่คุณได้คิดว่า เอาไว้ก่อนเนาะค่ะเมื่อใดอันคิดอยากก็มาขุดอีกเทียนึง เพราะว่าขุดไปแล้วหัวหนึ่งใหญ่ๆเนาะค่ะ อันนี้เอาไว้ก่อน ยายมาขวดหาจนพอเนาะค่ะ ตาเพิ่นเอาเฟี้ยงมาถมไว้ นำหาจนว่า <laughs> อันช่วงนั้นเป็นเป็นหำเพิ่นเนาะค่ะเป็นหำหำมันเด้อค่ะหำมันบ้านนอกบ้านเฮาเอิ้นว่าหำมันเนาะค่ะเบิ่งดินแหงก็สิหัวใหญ่อยู่ค่ะพี่น้องเบิ่งดินแหงลงไป เอาไว้ก่อนค่ะเอาไว้ก่อน อันอันมื้อใดหิวหิวเฮาค่อยมาขุดใหม่เนาะค่ะเนาะเพราะว่าขุดได้แล้วหัวหนึง อันนี้เอาเอาเฟืองโผไว้ก่อนเนาะค่ะเฟืองโผไว้ก่อน เดี๋ยวเฮาค่อยมาหาขุดไปกินมื้อใดคิด